จ้า หวัดดีค่ะพี่น้อง เราได้หยังกินมื้อนี้
ต้มปากหนามครับ สิต้มขมขม ให้เครื่องเทศออกแล้วจั่งสิมา ดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้า หวัดดีค่ะพี่น้อง เราได้หยังกินมื้อนี้
ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิต้มปากหนามครับ สิต้มขมขม ปากหนาม แล้วก็สิตำบักถั่วนำ ตำบักถั่ว
โอ้มาหน่วยงามอุบาทว์แท้บักถั่ว
แม่นครับ แม่ทองซื้อมา
จ้ะ เราบ่ได้ปลูกเนาะ เราปลูกหยังบ่ได้เลยพี่น้องตอนนี้ <laughs>
ตอนนี้ผมก็เฮ็ดน้ำซุปไว้แล้วล่ะแต่ว่าก็สิเครื่องเทศก็สิมีข่า
เออ ลูกน้องหลาย
มีตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็พริกสด แล้วก็
จ้ะ
สิกลิ่นหอม สิโรยทีหลัง
อืม
เดี๋ยวตอนนี้สิได้แล้วพี่น้องมาเบิ่งนี่ ตอนนี้น้ำซุปมันเด้อพี่น้อง
โอ้ หอมเลย
น้ำซุปมัน น้ำซุปที่ปากหนามล่ะ
โอ้ ต้ม ที่เราต้มไว้
ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ก็สิเอาใส่เปลี่ยนหม้อพี่น้อง อืม หม้อก็สิเอาใส่เลย เพราะว่าน้ำปากหนามนี่เพิ่นสุกแล้วเด้อพี่น้อง
จ้ะ เอา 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 ตัวน้อยกับตัวใหญ่ตีกัน
เราก็สิใส่มีรากผักชีนำเด้อพี่น้อง ใส่พวกนี้ก่อน อืม เดี๋ยวอันนี้เอาใส่ทีหลังครับ อืม เราก็สิใส่ตัวนี้เลยพี่น้อง พอเครื่องเทศออก เราก็สิเอาปรุงเลยครับ ให้เครื่องเทศออกแล้วจั่งสิมาปรุงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ปิดฝาหม้อไว้ก่อน
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเด้อครับ นี่ผมก็บ่ได้ หาอะไรอยู่นกินหยังหรอกเพราะว่าก็พ่อแม่พี่น้องเฮาก็หัวแต่ สิแล้วจากการอย่างนั้นจังซี่แหละครับ การล้มกันตายคนเฮานี่แต่ละผู้แต่ละคนนี่ก็มันก็เป็นจังซี่ล่ะต้องช่วยกันผู้ทุกคนนะครับ นี่เราอยู่ในกินเฮาก็มาครับ มีตำถั่ว แล้วก็มี อ้อมเนื้ออ้อมหยังไปซั่นล่ะครับ
ต้มปากน้ำไป
<coughs> ก็บ่ฮู้กันว่าจะมันต้มหรือมันอ้อมก็บ่ฮู้
พอลองชิมเบิ่ง
ที่นี่ก็ จ้ำตำบักถั่วนั่นครับผมผมอยากกินตำบักถั่วอยู่
พ่อใหญ่อย่าจำแรงเด้อเก้าอี้เราสิพัง <laughs>
หงายหลังตุ้ม
เออ พอดียายทองไปช่วยงานเพิ่นก็มาฮอดจ้ะพี่น้อง เก็บของเมี้ยนของช่วยเพิ่น อืมก็จะสดแรงเด้อพ่อใหญ่ร้อน
ได้บ่พ่อ
ได้การเลยครับนี่ละ เรื่องว่า ลาบขมน้ำตั้งนี่มันแม่นแท้แน่นอนเด้ เขียนหน่อยเฮา ทั้งผมบินเด้อครับเขียนหน่อยเฮานี่
ซุมนี้ถ้าบ่ใช้เวลาต้มโดนนี่เป็นตาซื้อมากินคุมื้ออยู่พี่น้อง ย้านใช้เวลาโดนว่า ถ้าคนหิวหิวข้าวมาอย่าเฮ็ดให้กันกินเด้อ
ต้มเครื่องมือเนาะ
ตีกันอีหลีแหล้วถ้าหิวข้าว
ตำบักถั่ว อืม
อืม น้องเขยแม่ใหญ่อ้วนเพิ่นนี่มักกินรสจัดเพิ่นสิกินจั่งซี้พี่น้อง
อืม ส่วนบักพริกใส่นำนะ <chuckles>
ตัก ตักพริกมาหลายหลายหน่วย มาเฮ็ดจั่งซี้
เอ้ย เห็นเลากินโลดย้านเนาะ เป็นตาแซ่บกระเพาะ <chuckles>
เป็นตางึดอยู่ดอกผมก็งึด
เออ เหี่ยเลาซัดออกซัดออกนะ
เดี๋ยวปีใหม่นี้เพิ่นสิมาแก้มืออยู่เพิ่นว่า
แล้วแนวนี้ ก็แล้วแต่ผู้ที่กินได้บ่ได้เด้อครับ
แม่นครับพ่อ
มักเผ็ดมักเค็มมักจางอิหยังก็แล้วแต่
เออ
คือเฮาก็สายเค็มอยู่แล้วล่ะบ่ได้เป็นสายจางหรอก
เพราะว่าผู้ใดกินรสจัดจัดเวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่นมารักษายากว่าซั้นเพิ่นว่าแม่นบ่
อืม
คำเพิ่นว่าว่าติ
มันก็เว้ายากอะแม่แนวมัน
<chuckles> เพิ่นว่าว่าติ แต่มันผู้ใดเพิ่น
นี่ละเพิ่นเนาะ ปกติแล้วก็กินมาซั่นแต่ใดนั่นล่ะ
มันก็เป็นดวงอยู่ดอกคน
บ่ได้ว่ากันเนาะ ว่า มันเอื้อนลูกเป็นเต้าใช่ไหม
ห่าลางคนกินเผ็ดบ่ได้กินหวานบ่ได้ อั่น กินเผ็ดบ่ได้ กินเค็มบ่ได้ จะเป็นโรคไตโรคเบาหวานไปซะ
อืม
มา มาแม่แน่น เป็นไอ้เบียนมันกินข้าวกินน้ำกันเด้อมันนี่ มันเป็นไดเนาะบัดนี้เนาะ แต่ว่าพอแล้วบ่ทันได้สวงอยู่ น้ำว่าน้ำยาก็ที่ลาก็ฮู้ดอกมีการเป็นงานจังซี่ล่ะ ลุกขึ้นก็เสหน้าเสหลังโอ้กินแน่ให้กินมะเขือขึ้นเนี่ยบาดนี้เถอะ <laughs> พออยู่เขาที่บ้านเฮาบาดนี้
ไคแต่เมื่อคืนบ่ตกอีกเนาะ แต่เมื่อคืนวานนี่ โอ๊ย
เขามันเข้าไปเลยพายุก็ได้ท่วมมันท่วมรถท่วมใจตะหน้าดอก มันบ่ท่วมน้ำใจของพ่อดอกมาเลยแต่ละผู้แต่ละคนนี่ มันอึดมันอึดแต่ อยู่ตรงอยู่ท่าดอกเขานั่งตามปลาก็ได้ที่อยู่กองบ่อึดเปิดบ่ได้ก็เต็มกองอยู่คือเก่าหั่นล่ะ อืม ตัวนี้ถึงนี่วะ
แซ่บนะครับ
อืม บีบใส่ปนมึงเด้นี่มันขึ้นๆนี่มัน มุ้ยปนเขาก็บีบใส่ตำบักทั่วเนาะ
สิได้เฮ็ดป่นปลาให้พี่น้องเบิ่งอยู่
อืม ตั้งนี้ครับกับเพิ่นนี่กับบักเจียขึ้น
เดี๋ยวให้ผมไปใส่เบ็ดได้ก่อนแลงนี่
อืม ไปทันใดอยู่บ่ได้ก็ได้ สะบัดสะบอมอยู่
นาพ่อใหญ่ตาไร่เลาดำขาวมาบเลยพ่อใหญ่
อืม น้ำเริ่มท่วมแล้วบ่
เออเพิ่นว่ามันไหลวื้นวื้นเข้าเลยว่าซั่นเถาะเดี๋ยวนี้
นี่ล่ะบ้าน
จ้างคนดำทั้งซื้อกาเบิดตั้งสี่พันไร่เดียวงานเดียวนะ <laughs>
ยืนเบิ่งปวดหัวแล้วเพิ่น
เออ
บ้านเฮา
เสียดายแล้ว
มื้อเช้าเหลียวไปเลาย่างอ้อมอยู่เลาย่างเลาะ
บ้านเฮามันสิเป็นจั่งซี้ล่ะ
อั่น <laughs> น้ำเลา นาเลาหอม ตาเหลือโตนเลานี่
คือว่า มันก็อยู่ห้องอยู่หยังเนาะมันก็เป็นสายน้ำเนาะ
หางหางร่อง
อืม
หางห้วยบ่แม่นหางหองหาง
เราก็สิไป วางแสงบ่ได้ลางเที่ยกันคันน้ำซีมาจากชัยภูมิขอนแก่นนี่ <laughs> หนุนกันเลยที่นี่แม่นแท้เลยที่นี่
คันบ่เฮ็ดเบิดเพิ่นก็สิว่าคนขี้คร้านเนาะ
อืม
บัดนี้น้ำบกลงไปพอเฮ็ดได้เพิ่นก็ซื้อกล้ามาดำจ้างคนดำ ดำแล้วบ่ทันเป็นกกเป็นกออยู่น้ำมาท่วมบัด
คือว่าสายห้องมันก็สิเป็นสายสวมสายน้ำ
อืม
มันก็สิไปว่า คือบ่เปลียงน้ำเปลียงท่าคันน้ำสีหนุนนี่บ้านเฮานี่ เว้ย ปีสองพันร้อยยี่สิบเกิดมาอยู่พี่ตัวนี้ ท่วมหมดต้นบ้านอย่าสิว่าคักๆจังซี่เถอะ
ที่แล้ว ฮอดหม้องโนนหม้องเขาเจ้าขายอุปกรณ์ก่อสร้าง
สมัยแต่กี้เนาะ
แม่น
อื้อ ที่แล้วท่วม กู่ก็ท่วมเบิดเดะ
แล้วเลยดิ
เหลือจาก อั่น ไอ้ ร้านขายวัสดุขึ้นมาพี้ล่ะ จั่งบ่ท่วม
<laughs> ท่วมหมดเลยดินี่
ท่วมเบิด หลังคูพะนังก็เพียงครึ่งแข้งนี่ล่ะ
แต่ก็จะบ่พออีกติเนาะ ว่าพี่นั่นเนี่ย ได้เขาหาบเดียวพ่อแม่กับท่านลมหายตายจากหรอก อื่นเขาจะไม่เกี่ยวแล้วลูกพนว่า
อืม
ก็ได้หาบเดียวนั่นละ มันบ่แม่นมามันท่วมมันสั่นดิมัน น้ำมันจิ้งมาเลยไหม จิ้งแบบตำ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 บุบบุบบุบโอ้ยขันเราคุยกันบ่ทันเนี่ยมันตายกันเนี่ย
เขื่อนแตก เขื่อนแตก เขื่อนขาด
อืม
ผนังเขื่อนขาด พัง บ่ขาด พังเลย น้ำมาแรง
อัน อันนี้ที่พ่อปอมเว้านี่หลายหลายคนก็ทันได้เกิดเด้อพี่น้อง <chuckles>
แม่น
โอ๊ย แม่ยังเป็นสาวส่ำน้อย แม่ได้ สาวส่ำน้อยแม่ได้สิบหกปีรึจักปีนี่ล่ะ
อืม
พ.ศ. ยี่สิบเอ็ด
มันมาแบบว่าคล้ายๆคือจัง
ถังกิ่ง
คือจังน้ำมาจากภูอย่างนั้นมันจิ้งมาเลยดิ
กิ่งมาเลย ขามากมาเลย
ได้เขาหาบเดียว
อืม
ลูก บ่เป็นหน่อยคนแม่ จังมาเอาปลาซิวปลาหยังไปขายไปแลกเขาไม่กินบัดนี้โอ้ เถียงหน้าก็บ่เห็นพุ่นอยู่ปลายถม ท่วมคักท่วมแหน่ดีดิปีนั้นนะ ปียี่สิบสองปียี่สิบสามก็ท่วมมันก็บ่ได้
บ่ยี่สิบสี่รึยี่สิบสามนี่ล่ะ ฮอดเต็มเข้าในบ้านอยู่แต่บ่
ท่วมมันก็บ่ได้ มองเขาเผาผีหลอกกันน่ะ น้ำอ่ะ
อืม
ขึ้นมาเต็มเลย เขาพอใส่เขาได้มุดเจียวน้ำไม่ค่อยกิน เออด้วย ที่เขาเจ้าบ่ทันมีผู้บ่นางบ้านตุ่มเลยบ่มันจังไดบ่
มีอยู่แต่ปากน้ำบ่ทันได้เป็นอันเออ
สมัยแต่กี้ พายุเข้าเนาะ แม่น
มันตกอยู่เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์
แม่นตอนนี้
มันตกบ่เซาดิ
พู้นเดะเป็นอาทิตย์พู้นเดะ
เพราะมันตกนี่
เออ
จะจัดส่ำนี้ดิ
แม่นเข้าตอนนี้ก็ท่วม
แม่น
แม่นเจ้าสิมีเขื่อนก็ช่าง ท่วมคือเก่า
เออ
ระบายบ่ทัน
อือ
ตกแบบว่าบัก สามมื้อสี่มื้อขาวจากภาคบ้านไปไสก็บ่ได้เรื่องนะ
มัน มันบ่แม่นว่าระบายแต่ทางนี้ มันฝนตกทั่วประทั่ว
ครับ
ประเทศนั่นแหม ทั่วภาคเราแหม บัดนี้มันจักสิระบายไปไสแล้ว ทางใต้ก็น้ำ ทางเทิงก็น้ำ
คุมื้อฝนตกอย่างเก่งบ่ บ่ได้พอครึ่งมื้อ
เออ
แม่น
แม่นบ่ล่ะแม่
แม่น แต่ได้ฮอดสองชั่วโมงก็ถือว่าหนักแล้ว
อืม
ก็ดีแล้วนี่ บ่ บ่ได้ถึงชั่วโมงจักเที่ย
ได้ยินบ่เขาเจ้าว่าผลห้าหนึ่งนี่ต้องเต็มบาท
เออ
บาทพระเขาเจ้า
เอาไปวางไว้
อืม
แม่น อุ้มบิณฑบาตที่เขาเจ้าไป อุ้มไปตักเขาตักน้ำสมุนที่เว้นนั่นให้เขาเจ้าใส่เขา
บิณฑบาต
เอาไปตั้งกลางโลกกันเต็มนี่คือได้ห้าหนึ่ง
นั่นติห่าหนึ่ง
แม่น ถ้าบ่เติมจ้างก็บ่ถึง โอ้ปากบาทก็ซ้ำนี่เนาะ ถ้าผลเต็มคือได้ห้าหนึ่ง
คุมื้อนี้
ครับ
คุมื้อฝนคุมื้อนี้ สองชั่วโมงถือว่าหนักเลย
โอ้ฝนบ่ดีฝนบ่
แม่น
<chuckles>
ดีซ้ำเก่าดอก
แต่ปานนั้นยังโหงอยู่พี่น้อง
อยู่หน้าเนาะกำลังเป็นไถนา ปลาเข็บนะ ฝนตกกันขาวจากภาคเต็มดินดูดิ
แม่นเนาะ
ว้าดว่ะก็เปียเร็วๆเก็บน้ำกับท่าน
สมัยแต่กี้บ่มีตู้เย็นกันแม่นบ่แต่ละบ้าน
เว้ย
เห็นบักเห็บตกมาว้ายได้กินบักเห็ด ดีใจหลาย
มันเป็นในตู้เย็น
หนาวปานใดก็กินเนาะ
บ่เคยเห็นจักเลยนี่ บ่เคยจักหรอกตู้เย็น แต่กินเด้อนเขาเจ้าไปขายอันไอติมน้ำแข็งอันอยู่ดากถังอัน
เออ
แซ่บหลาย
น้ำ น้ำเขาเจ้าไปขายไอติมหมดแล้วเพิ่นก็เจ้ามาเปิดดอกแล่นไม่ยากกันกินอยู่หั่น
ถือขันเดินแล่นไปญาดกัน เอามาล้าง เอาน้ำล้าง ซื้อน้ำล้างเดี๋ยวไอ้ อั่น น้ำแข็งละลายเบิด <chuckles> เหลือแต่ก้อนเกลือ <chuckles> แต่เหลือโตนเราเนาะ เว้ามาก็ได้ แต่สมัยก่อน
เนี่ยครับ ยุคสมัยแต่กี้ กับยุคคุมื้อมันต่างกันแรง แต่ว่าก็คือว่า
แต่มึงแล้วก็ เฮาอึดอยากอย่างอย่างอย่างของจังซี่
อา แม่นบ่
แต่ พืชไร่พืชผักพวกปูปลานาน้ำ ของตะกี้นี่สิหลายกว่านี้ บ่สว่า นั่นเลย
หลายเท่าตัวแล้ว
เก้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยบ่เลย ซุมื้อนี้คันว่าเปรียบ เปรียบเทียบว่าห้าสิบสิบ่ได้ตะกี้เขาเจ้าเอิ้นว่าร้อยเลย
อา
เหียสองศอกขานี่
แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งคันน้ำท่วมปลาก็หลาย ปลามีซุแนวค่ะ
ย่างมาตะนาตึกกบบ่ซั่นฮอดบ้านเจ้าของนี่เต็มของเลยนี่ซั่นซั่นเนี่ยกบนี่มันโตสมปุตินี่กบใหม่ๆเนี่ย
อา
ซุมื้อสิไปตึกไสบัดนี้เอ้า นี่นาเขาเจ้าก็บ่ได้หว่านเนาะ กักน้ำว่าซั่นเอ้ยย่างไปเต้นจุ่มจำยุ่มจำลงบาดนี้
หน้าสูบ
นี่ล่ะ
หน้า หน้า หน้าปลูกแม่นบ่เขาเอิ้น
เขาเอิ้นว่านาดำครับ
นาแต่กี้มีแต่นาดำ
นาดำ
ตะกี้ตะกี้ผมมีนาหว่านหรอก
มีแต่ดำอย่างเดียว
ดำ
นาสี่ทุ่งห้าทุ่งเป็นร้อยไร่ก็ดำอย่างเดียวเลยแต่กี้
ดำจนมี กินข้าวแล้วย่างเลยมันบ่ได้นั่ง บ่ต้องไม่สบายขี้คร้านว่าเคยแข็งว่าซั่น ยอมหลายที่สุด
คันแม่นผมนั่น ผมถูกเว้าจั่งซั้นว่าติพ้อ ผมสิขึ้นบ้านเลย หอบอาบน้ำเก็บเสื้อผ้าขึ้นกรุงเทพเลย ตัดปัญหา
เอ้า ก็ญ้อนเรามีเมียล่ะมันจึงหนีจากบ่ได้
เอ้า ก็ชวนไปก่อนล่ะ บ่เห็นบ่
บ่ไปนี่แหล้ว
พ่อใหญ่ปึ้งเพิ่นยังว่าอยู่
เออ
เพิ่นก็ลักไปกรุงเทพตั่วว่าซั้น
นั่นแหล้ว
กลับมามาชวนอั่นแม่ใหญ่อำไปนำ แม่ใหญ่อำว่าบ่ไปอั่น
<laughs>
ถ้าบ่ไปข้อยสิเอาเมียใหม่เดะ เห็นแต่หอบเสื้อผ้านำเลยว่าซั้นเพิ่นว่า
เออ นี่ละ โอ้มันรักเขาอีหลีดิ
เออ
บ่ไปบ่เป็นหยังข้อยสิเอาเมียใหม่
คือเบิ่ง
เออ
ไปตั่ว
เออ
ตื่นก็ตื่นแต่ดึก ลุกเช้า เข้าบ้านกับพวกน่ะจนบ่เห็นหุ่งจนตกกันแท้พุ่นเนาะ จังสิดำนาจังได๋ก็ดอกกระเดียวซั่นน่ะว่า แต่เขาเจ้าก็ดำดีแล้วว่าตะกี้ก็ได้ ก็ก็บ่แม่นดำนะเฮาดอกว่าให้ว่าวิทยุนี่
ก้องทุ่งอยู่
คุณยายสายชมพู่ร้องบ่ดีเนาะ แต่หัวนี่คนจะทำภาพมานี่เปิดมาแล้วมาสั่นกล้องที่วุฒิ
เพิ่นเสียงคำพา
แม่นครับ เป็นเจ้ากับพรกวนใช้ห้อง ของไอ้ตัวน้อง ว้ายตะกี้ขันบ่มีพญาเสียงอำพากับ เขาพญาอัน อิหยังก็ คนละเอียดน่ะพญาชมพู่นี่
ชายชมพู่
เออพญาสายชมพู่นี่ พญาอัน ยังอีกผู้นึงอัน โอ้แต่คนบ่ม่วนละ
เอาพ่อใหญ่เรา
บ่ได้ไปไสมาไสดอกฟังกันอยู่หั่นละ นี่แหละครับนี่เขาก็กินข้าวกินน้ำแบบธรรมดาบ้านแม่งเฮาเด้อครับพี่น้อง มีหยังก็กินไปธรรมดาบักเขียผมก็กินได้แต่ใน ที่ตาเปียก
พ่อก็บ่กิน
มันกินบ่ได้ละ
ยำบ่ได้
เดี๋ยว เป็นหนวดอยู่โยงในแล้วบ่กินบักเขียมันนี่แซ่บแซ่บบักเขียขึ้นถ้าถ้าบ่เลี้ยงมันสิบ่แซ่บถ้าบ่ขึ้นมันก็สิบ่แซ่บอีก นี่แหละครับมื้อนี้เฮาก็เอิ้นพี่เอิ้นน้องขอบบุญขอบคุณทุกผู้ทุกคนเด้อครับ เฮาก็บ่ได้ไปหาอยู่หากินอิหยังบักตัวก็เปี่ยวน้ำเพิ่น มาตำมาหยังไปสักวันละช่วงเฮาหาก็จังหา มื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อครับเพราะว่า เอฟ ซี เฮาทุกผู้ทุกคนเพิ่นอยู่ไสอยู่ไสก็ได้ ถึงเพิ่นสิทำการทำงานหรือว่าเบิ่งฟ้าเบิ่งฝนมันเข้าบ่เข้า ก็พิจารณาเอาเองผมก็อยู่คือกันนั่นล่ะถ้ามันตกแฮงก็อย่าไป <laughs> มันเที่ยน้ำท่วมน้ำหยังเฮาก็ดูแลซะกัน มื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกผู้ทุกคนเด้อครับผู้ไปผู้มาครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ